เพิ่นดำสิแล้วแล้ว ยังไฮ่เดียวนี่
แล้วแล้ว
เออ
เบิดมัดนี่ก็สิขึ้นไปปั้นทุนก่อนบัดนี้
เออ ถ้าได้กินข้าวเช้าบ่
ยังแล้วเห็นบ่
ป๊าโธ่ จักโมงแล้วนี่
นอนมามื้อหนึ่งโดดพาข่อยลุยโดดจนบ่ได้กินข้าวเช้าน้ำ
เฮายังบ่ได้เจ็บตุกอยู่เฮา
เออ เมื่อคืนนี่นอนอยู่พี้บ่
แม่นอน
เออ พาบุกอยู่ดีเนาะ
พาบุกเหรอ ได้เห็นว่านอนน้ำคืนกะลุกแต่ตี 3 บัว
เอาไปไปซะเนาะพี่น้อง เฮาก็สิลงดำนาก่อนบัดนี้ เฮาขึ้นมาดำเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีฮะ
เพิ่น
สองเทื่อนี่บ่เจ้าลุง
สองเทื่อนี่แหละ เอาไปเทื่อนึงเลย
เฮายังไม่ดำอะ
เอา เราจะขึ้นมาเอาอีกพี่น้อง
ประมาณ 2 ทิศพุ้นแหละ ใส่หลายบ่ได้ 2 ทิศปลายๆ สิแล้ว ยากสิได้เนาะ เฮาบ่ได้อยู่กับหม่อง เพื่อขึ้นมา เพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินขึ้นมา
ไป สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง พ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนป้าลุง
อ๋อ มากับไผมื้อนี้
มากับแม่ อารุณบ่ได้มา
มากับแม่ เออ ได้หยังมากินกับข้าวมื้อนี้ ฮะ
อันน่ะ
ได้หยัง
อันได้กินกับหมี่
หมี่
หมี่กับแกง กับอันบะปิ้งไก่
เป็นตาแซ่บแท้นี่เนาะ
แซ่บ หมูกระทะแล้วนั่นน่ะ
หมูกระทะบ่น่ะ
โดย
อ๋อ อานนท์ สบายดีป้าลุงก่อน อยู่ไส เฮ็ดหยังอะน่ะ อ๋อ นอนนาบ่คืนนี่ฮะ นนท์ สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
เออ บืนได้เมือไปโรงเรียนนะบืนนี่เนาะ แม่นบ่ กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ มาม เงียบกิ๊บ ดำนาพี่น้องเอ้ย <laughs> เงียบกิ๊บ อานนท์น้อยนี่ว้าย <coughs> ผู้ ทางแม่อานนท์เพิ่นมา ทางพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นมาดำนาอยู่ใกล้นี่ เพิ่นก็เลยมาดิ้นนำแพรวาพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC
แม่พ่อ
หมู่เพื่อนเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นมาดำนาท่งเทิงพี้พี่น้องเอ้ย ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐหรือว่ามื้อแรกเนาะ ขึ้นมาเมื่อวานนี้เฮามาลกกล้าไว้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แดดมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ครึ้ม
บดให้
ครึ้มฝน
แพรวาดำนาแล้วมื้อนี้
ใกล้สิแล้วเด้
อารุณบ่ได้ขึ้นมานำบ่
บ่ ติดหมู่บักเบิ้น
โอ้ ดิ้นนำหมู่ มีหมู่บ่ดิ้นนำมื้อนี้
โดย มีแต่สองตัวนี่แหละบัดนี้
เออ มีแต่สองคนนี่บัดนี้ เออ สิไปไสบัดนี้
นี่แล้ว
เออ ดิ้นอยู่นี่บ่
ใช่
ดิ้นนี่แหละนั่นน่ะ ตู้ แม่ตู้ พ่อตู้ดำนาใกล้ๆ นี่สิไปไส ถ้าเพิ่นแล้วเพิ่นขึ้นบัดนี้
เขาได้เอาเพิ่นใจอีกคน
ให้แม่เจ้าเลยจ้ะ
แม่เฮาไปเที่ยวกับเคยอยู่ มาละ
ไหน เออ มาแล้ว ไปซะพี่น้องเอ้ย เฮากะลงไปดำนานำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สาวสุดที่เลิฟ
อันนี้ก็เถียงฮ้าง
ไปลงเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทางบ่าวเผยสิไปเอามัดก้าพี่น้องเนาะ ไปเอามัดก้าลงไปดำ มื้อเช้านี่ก็ขึ้นมาไถมาคาดแต่เช้า แล้วก็ลงไปดำได้สี่มัดเนาะ ขึ้นมากินข้าวพี่น้องเอ้ย ตำเห็ดเฟืองกับปิ้งไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเด้อเนาะ
ปิ้งไก่
เปิดภาพมาวันนี้ก็ทั้งแม่รุ่นยืนค้ำแอวเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะ ตกลงแล้วสิยืนให้กำลังใจบ่ คือสิลงซอยนี่ฮะ
ยืนเบิ่งเพิ่นเมาได้ เพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่
แม่นเนาะ ยืนให้กำลังใจอะ ก็ว่ายืนคุ้มเจ้าแหละ
บ่ สบายดีเด้อ ทางนั้นเด้อ ทางแม่อานุน พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ เพิ่นก็สิแล้วนาได้แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นดำสิแล้วแล้ว ยังไฮ่เดียวนี่
แล้วแล้วไง
เออ
เบิดมัดนี่ก็สิขึ้นไปปั้นทุนก่อนบัดนี้
เออ จะให้ได้กินข้าวเช้าบ่
ยังแล้วเห็นบ่
อ๋อโธ่ จักโมงแล้วนี่
นอนมามื้อหนึ่งโดดพาข่อยลุยโดดจนบ่ได้กินข้าวเช้านะ
เฮายังบ่ได้จักตุกอยู่เฮา
เออ เมื่อคืนนี่นอนอยู่พี้บ่
แม่นอน
เออ พาบุกอยู่ดีเนาะ
พาบุกเราได้เห็นว่านอนน้ำคืนกะลุกแต่ตี 3 บัว
เอาไปไปซะเนาะพี่น้อง เฮาก็สิลงดำนาก่อนบัดนี้ เฮาขึ้นมาดำเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นไวปีนี้
ท่งหนึ่งแล้ว
โดย เอาสู้ๆ เด้อ ได้ไว
สู้คือกัน
ไป
อ่อนได้ละ
ขนมอ่อน
เต้น
ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่เหรอ
สบายดีเด้อ
โอ้ย ไป เอาก้าเฮาบัดนี้ เฮาลุย เฮาสองคนผู้อยู่ห้องอยู่ลุ่มพู้นแหละ อยู่ถ้ำอยู่ฮูเพื่อจะขึ้นมากัน เย็นย่างบ่ได้ทางนี้
น้ำปัก
อันนี้เป็นท่งที่ 2 พี่น้องเนาะ แต่ว่าท่งที่ 3 บัดแล้วก่อนหมู่ <laughs> แล้วย้อนหว่าน
แล้วค่ะ งามเนาะ
มีแต่หญ้า ทางแม่รุ่นเพิ่นอยู่ว่าข่อยเขาบ่
เจ้าเขาเอาข่อยเอา ถ้าเอาอยู่นอกบ่
จ้ะ
เจ้าบ่โค้งผมมาบัดน่
ะ โค้งได้ได เอ้า ยังบาดนี้ บ่เจ็บปานใดดอก ผู้น้ำหนองกะพี่น้องเอ้ย แซมคันเพื่อๆ แต่ว่าบ่มีปลา น้ำหนองหลาย บ่มีปลา
ปล่อยปลาจักท่ง ท่งนั่นคือกัน
เนาะ ทางแม่รุ่นเป็นมือกล้องว่าเผยเขาเอาก้ามาให้ก่อน นี่ก็เอามานี่เลยบ่
ปะมุดได้
ไปใช้จังหวะ
เอาลงไปนำเด้อ ไว้น่าจะเอาขึ้นมา เอาก้าก่อนพี่น้อง ลงไปดำ
เมื่อวานนี่เกือบเบิด
ก้าห่างเนาะ ได้ไล่บ่หลาย
ท่งที่ 2 เป็นมื้อทำอิดหรือว่ามื้อแรกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จักสิตีแตกหรือบ่แล้วไฮ่นั่นกะ สองคนหรือสามคน
เอา ประมาณ 20 บ่ เบิดบ่ 20 มัด
ได้หกเนาะ
มัด 12 สองมัด
สาม
13 บ่ มัดก้าเฮาใหญ่ได๋ ก้าบักใหญ่ๆ เจ้าคือเอาไกลแท้ เจ้าคือบ่เอาโตใกล้นี่ บรรยากาศดีฮะ สองเทื่อนี่บ่เจ้าลุง
สองเทื่อนี่แหละ เอาไปเทื่อนึงเลย
เฮายังบ่ได้ดำอะ
เนาะ เดี๋ยวจะขึ้นมาเอาอีกพี่น้อง
ใส่หลายบ่ได้เด้เนาะ ยางดอกแฮงอ่อนอยู่
บ่มีอารมณ์หมดแล้ว ว่าแต่อ่อนนะ
อยู่แต่ซังเพิ่นไปซื่
อ ท่งที่ 2 พี่น้องเอ้ย สู้อีก ดึกอีกท่งนี้ เปิดสิแล้ว
ประมาณ 2 ทิตย์พุ้นแหละ ท่งนี้ 2 ทิตย์ปลายๆ เนาะ สิแล้ว ยากสิแล้วเนาะ เฮาบ่ได้อยู่กับหม่อง เพื่อขึ้นมา เพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินขึ้นมา
ไปอยู่ เอาไว้อยู่
<laughs> เจ้านี่ เต็มบ่ แต่ใส่แบบนี้น่ะหลายๆ ใส่เรียนขึ้นเรียนขึ้น
เขาใส่ลงไปหั่นได้ 25 มัด 25 30 นี่บ่หลาย ยามมันตกขนาดขนาดนี้นะ พออยู่ได้แล้ว ไป เจ้าเอานั่นเด้อ เอาแนวความม่วนนะ
ปะบ่ได้แท้ๆ เด้
พี่น้องเนาะ
ตู้น้อยเพิ่นนี่
เก็บตู้น้องนุ่งมาฟัง ไว้ไม่แม่รุ่นเพิ่นว่า โอ้ย ก็เลยเอาตู้เก่ามาฟัง
ออกทางประตูพุ้นบ่
เออ ออกพี้แล้ว เลาะไปบ่ได้
มาเอา เฮาโค้งเลย มันจังบ่ได้ไข โค้งทางนั้น
โค้ง
งัวกะกินหญ้าจนเหี่ยนเบิด
นอนอยู่นะ
ลืมบอกอีหลายเนาะ บัดลงมาดำนาอยู่ลุ่มนี้
บอกเด้
บอกกะบอก
ไปถึงหน้านู่นแหละ งัวกะนอน
งัวจ่อย ขนาดเก้าโตงได้นี่ อยู่ที่หลายโต หัวอีกแล้วจักเฮ้ย น้ำให้นี่
บ้านนี่เราหลาย
ข้าวกำลังสิงามนะ อ้าว เจ้าไปอัดไว้อีกโลด ข้าวกำลังสิสัด มันหากะยืดแน่น่ะ ได้กินน้ำ
เอาประตู
หน้าบ้านเฮา <laughs> ชงอยู่บ่ <laughs> ผู้ชงแท้ จะมีผุยเนาะ หว่าน โหยลง น้ำโหยอีกแล้ว
นี่หลายช่วงอยู่
ไอ้นี่ก็ไหลลงอยู่น่ะ น้ำบ่แซ่ บ่ได้อยากงามเด้ ข้าวหน้าหว่าน มันสิแค่นี้ แต่ว่าผุยพวกลงก็สิพอดีแล้ว เพื่อเพิ่นแตกกอเนาะ เลย อ๋อ น้ำให้กวดทะเล
โอ้ บ่อนดำแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้โห ต้นพุ้น
จะไฮ่บักใหญ่บักใหญ่
ยังเหลือหนึ่งสองไฮ่นี่ มื้ออื่นได้มาไฮ่นี่ มื้ออื่น หรือว่าสิเอาไฮ่นั่นก่อนบ่
ถึงว่า
เอาอ่างก่อนบ่ นี่ได เบิ่งตามสภาพมันพี่น้องเนาะ น้ำมันก็หลายเด้นี่ อันนั้นก็เป่งน้ำออกได้ มันหลาย น้ำมันเลยแข็ง เอาเป่งน้ำลงมา
เสียงน้ำโตนจากจากอยู่เนาะ
เลยก็ได้ไล่ออกหน่อยนึง
หน้าบ้านเฮา
ตำแล้วงานนั่นจะดึงไว้บัด
คืออยู่บ่ คืออยู่เนาะ เฮาก็หว่านครึ่งเดียวนึง แต่หว่านเบิดไฮ่คือสิคักพี่น้องเอ้ย
โอ้ สุดยอดแล้วเนาะ ไปดำเนาะ
พ่อรุ่นเพิ่นชวนมีแต่อยากหญ้ามันเหนียว
มันคาบไปตามลูกค้า
มีแต่ว่าไปตามลูกค้าเด้ ที่แท้ก็งามอยู่เด้น่ะ กรอบคักอยู่
มันเป็นปอดไป มันโผล่ได้ มันเหนียว มันบ่คือผงเลย
ทำเฮาหว่าน
หว่านเป็นน้ำแล้วไคอยู่
เฮาหว่านเบิดเหนียวคักเด้
อารามในตามบ้านนั่นแหละ
เอาเข้านี่นะ ถอนเอาตัวบนในพื้นที่นะ ใส่เข้ากลางเด้ บอกงานบอกไง
ขับระเบิดเลย ไฮ่นี่ก็
ไฮ่นี่เนาะ
แจ๋ว ไฮ่นี่ก็
คัก ใส่ปุ๋ยนี่
ปุ๋ยนี่งามไหมนี่
บ่ได้สิเอาปุ๋ยลงมาใส่
งามอยู่คักกว่านั้น
ดำงานนี่แล้วก่อนพี่น้อง ค่ำแลงให้มีตู้เอาลงมาใส่ก็ได้ นี่นะตู้อ้วนเพิ่น
แม่นุ่นเพิ่น
นะแม่นุ่นเพิ่นก็บ้านนะคือกัน
คนหน้าบ้านเด้
หน้าบ้านเด้ เริ่มเฮ็ดหน้าบ้าน
ปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำลงมา
ตู้อ้วนคือปล่อยเคาะแท้
โอ้ เคาะแท้ เอา ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาเอาบาด นั่นก็
นี่แอวเพิ่นน่ะ
ฮะ เป็นหยัง
ย่างไกเจ็บแอว แอวแข็งกระเด้อยู่
ภาพก็สิสีมัวๆหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ภาพก็สิสั่นๆแหน่ เพราะว่าใช้มือจับ
เพิ่นบ่ได้เอาไม้กระสั้นนะ
มื้อนี้ต้องขุดก่อน ขุดแล้วซาต้องไปบีบใหม่ ดำให้คาหั้นก่อน บีบบ่ได้ มันแข็ง ไถมันเหนียว เหนียวได้พี่น้องเนาะ บ่แม่นว่ามันมีน้ำที่มันติดไถลุ่มๆไปพุ้น เป็นก้อนเป็นก้อนไป เอาหยังเด้มาใส่ มันจั่งสิอ่อนจั่งสิแลวเนาะ เอาขี้แกบ
เก็บขี้ฝุ่นนะ ทำได้ขี้ฝุ่นมาใส่แถวนี้นะ มันดอกค่ะ
เอามาใส่แถวนี้ได้นี่ อยู่มาใส่ มันอยู่มาใส่ก็มันซึมไปตามนี้แหละ
โอ้ย เจ็บแอว
นี่แหละพี่น้องเนาะ ประมาณนี้
ก่อนเด้อ
ดำนา ลุ่มเหมือนนาอ่าง ลำอยู่อ่าง แถวนี้แหละมันอยากแข็ง บิดแหละ น้ำมันก็ไหลซึมมาอยู่ ทางแม่รุ่นเพิ่นลงไปลำแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ย ดำนานำกันคือเก่ามื้อนี้ เปลี่ยนหม่องดำ มาดำนาท่งเทิงพี้ ป่าดอนนี่ก็แม่นได้พี่น้องเอ้ย ฮะ เอาลำดงเชิงมาเลย แม่นป่งอยู่นะ ลำลัดไปแล้ว แถวนี้มันแข็งจ้ะ ทราย ลำแล้วจะมาเฮ็ดอันน่ะแนวกันน้ำไว้บัดนี้ เพราะมันบ่ทางเข้า เจ้าเพิ่นไถนา ทาง ตอนเนาะ ปูปลาขึ้นมาก็เอาแยงใส่ได้พี่น้องเนาะ เอาแยงมาใส่ก็ได้กินแล้วนี่ นี่ไหลอ่อนอยู่บ่ ดำถี่ๆ เด้อ นานู้น จังได๋มื้อนี้กล้าเบิ่งอยู่ แตกบ่มื้อนี้ไฮ่นี่ <laughs> มันก็บ่ได้น้อยได๋ แตกรุ่นค่ำหมดแล้ว มันบ่หัน มันอยากไถยากหน่อยนึง แต่ว่างานเฮาไถนี่สิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ไฮ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ คันหว่านเอาครึ่งหนึ่งได้นี่ ไฮ่นี่น่ะลำ 2 มื้อ 2 มื้อ 2 มื้อครึ่ง เกือบ 3 มื้อพุ้นแหละ กาแฟเจ้ากินนะบ่ หึ อ๋อ จัดให้คักเลยเนาะ อันลงยับลงไปทางนั้นมันก็อ่อนอยู่เลยพี่น้องเนาะ มันจะแข็งแต่ว่าแคมคันนี่เป็นดินทราย
ยังแข็งอยู่
ฮะ เสียงน้ำครับ โตนตาตาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่บ้านเฮาเนาะ ไป ทางบ่าวบุญเผยก็สิขอโตดำนาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่ได้เอาไม้กันสั่นหรือว่าทางกล้องมา ก็สิถ่ายเป็นบางช็อตบางตอนเนาะพี่น้องเอ้ย ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเอฟซีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ก็สิบ่เห็นตอนดำนาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเบิ่งทางแม่รุ่นดำก่อน ไป พ้อกันตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็ค่ำแล้ว ขึ้นมาแต่ดำนาแล้ว ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังอีกหน่อยหนึ่งนี่ อีกหน่อยหนึ่งบืนลงไปดำงานนั่นแหละ ขึ้นมาดำตัวนี้ นี่ทางบ่าวเผยก็เลาะอัดน้ำ นี่จะเป็นข้าวหน้าหว่านพี่น้องเอ้ย รถไถเอาขึ้นไว้เถียงตู้นู้นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่ มื้อนี้บุกเบิดมื้อเลย ได้งานหนึ่งบักไงพี่น้องเนาะ บุกอีกมื้ออื่น เพราะว่ามันบ่มีน้ำบ่ฮะ มันไถก็ยากยากแน่ เพราะว่ามันเป็นดินดาก รากเหนียว เวลาไถไปแล้วติดนั่นน่ะ พะเนียงไถ พะเนียงไถไปนำ ก็เลยยากแน่นิดนึง มื้ออื่นนี่สามไฮ่นี้ เอาไฮ่นั่น ไฮ่นี่ ไฮ่นี่ อันนู้นที่ก่อน ค่อยลงเอาทางนี้บาด โอ้ น้ำก็เต็มไฮ่เต็มคันพี่น้องเอ้ย หาเลาะอัดน้ำก่อน และพักผ่อนบาดนี้ มื้ออื่นมาลุยใหม่ เบิดมื้อจนค่ำ ฝากเป็นกำลังแฮงใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำฮั่วนี่บ่ น้ำฮั่วอยู่ไส หาฮูน้ำฮั่วพี่น้องเนาะ นี่บ่ แม่นบ่ แม่นอยู่พี่น้องเนาะ โอ้ ไฮ่ลุ่มนั่นกะ เซาไหลแล้วบ่ บรรยากาศตอนแลงๆ พี่น้องเนาะ ยังอยู่ ใส่อีก ยังหลายฮูบ่ ยังอยู่พี่น้อง ยังไหลอยู่ บุดๆ อยู่ ไปเลาะเบิ่งไฮ่นี่ต่อพี่น้อง อันนี้ก็ฮั่วอัดแล้วมื้อเช้านี่ อันนั้นก็ฮั่วอีกคือเก่าเนาะ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยก็สิได้ขอตัวจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย FC พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสู่คู่สู่คน ดำนาคือเก่าทางบ่าวบุญเผยกับพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้ก็หว่านบ่ออกพี่น้อง มันเน่าเนาะ เอา ล่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแฮง แข็งแฮงเด้อ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี